ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ถนนเพชรเกษมนะครับนี่คือทางเข้ามาสู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจของหาดใหญ่นะครับ ขณะนี้เนี่ยนะอีก10 นาทีเที่ยง ผมฝ่าเข้ามากับนายกไพรพัฒโนเนี่ยนะฮะ ก็ปรากฏว่าสองข้างทางด้านนอกน้ำแห้งแล้วนะฮะเริ่มแห้งเริ่มลดลงแต่ว่าด้านนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปมายืนยันว่าน้ำที่แทรกระหว่างซอกตึกเนี่ยจะเชี่ยวมากตลอดสองข้างทางเนี่ยจะมีผู้คนเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ความหิวครับท่านผู้ชมฮะออกมาจะขอน้ำขอข้าวกล่อง เราก็ ประสานกับทางเทศบาลเนี่ยนะฮะเพื่อเอาข้าวกล่องตามกันมาเป็นขบวนอย่างนี้แหละฮะท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมจำสภาพนี้ได้ไหมฮะนี่คือนิพัฒน์อุทิศสาย3ซึ่งเป็นเขตที่คนต่างเมืองมาจะต้องมาช้อปปิ้งตรงนี้
และนี่พ่อค้า
มันแทบจำไม่ได้เลยนะฮะ
ข้าบดีทั้งนั้นเลยฮะ ผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจทั้งนั้นฮะ
โอ้โห
รวยตกยากเหมือนกันนะ ครับ
ตรงนี้อยู่เส้นขั้นเนี่ยนะถ้ามองตรงไปเนี่ยตะกี้เราเข้ามาจากนิพัฒน์อุทิศสาย3มองตรงไปก็เป็นสาย2สาย1นะฮะด้านนี้คือโรงแรมลีการ์เด้นโนโวเทล ห้างลีการ์เด้น นี่ก็เป็นเดอะรีเจนซี่นะครับด้านนี้เนี่ยตะกี้ระดับน้ำสูงมิดหัวนะฮะถ้าเป็นช่วงที่ระดับน้ำขึ้น และช่วงนี้เป็นช่วงที่เช้านี้ก็ยังเข้ามาช่วยไม่ได้เลย
ครับยังช่วยไม่ได้ฮะก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่ชั่วโมงนี้เอง
นะฮะ ครับ
ก็หลังจากที่ฝนหยุดตกและเราเริ่มได้สูบน้ำออกได้ครับที่โรงสูบน้ำ
ตอนนี้คนก็คงจะทยอยออกมาแต่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นยังไง
ครับ
คงต้องส่งข่าวกันว่าข้างนอกเนี่ยพอจะคลี่คลายแล้ว
ครับ
พอจะฝ่าออกไปได้แล้ว
ตอนนี้คืออย่างนี้ครับผม กับ ชลประทาน ได้ต้องเร่งให้สูบน้ำให้เร็วที่สุดผมได้ระดมเครื่องสูบน้ำขึ้นมาเยอะฮะชลประทานให้เครื่องดันน้ำมาด้วยจะสูบให้เร็วที่สุดเพื่อจะให้เดินไฟฟ้า
ครับ
ให้กลับมาโดยเร็ว
จะได้สูบ
และครับจะไม่ฮะจะการติดต่อสื่อสารอะไรทุกอย่างนะฮะชีวิตความเป็นอยู่จะได้กลับมาโดยปกติโดยเร็วส่วนพื้นที่ที่หนักก็คือพื้นที่ฝั่งตะวันตกรางรถไฟนั่นนะฮะถ้าตรงไปจะเห็นเขียวๆนั่นคือรถไฟฮะ มันจะมีรางขนาดใหญ่และสูง
แล้วก็ข้ามไป
ฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันตกยังวิกฤตฮะ
อันนั้นเรียกว่า
ยังวิกฤตยังท่วมหัว
อ๋อ ก็เข้ามาในเขตเศรษฐกิจชั้นในของเขตหาดใหญ่เนี่ยนะครับณเวลานี้เที่ยง 40 นาที คาดว่าจะค่อยๆคลี่คลายลงไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะออกจากจุดนี้ไปดูจุดที่ยังวิกฤตอยู่และคาดว่าจะหนักที่สุดของหาดใหญ่นะครับนั่นก็คือเขตหาดใหญ่ในครับ ท่านผู้ชมครับนี่ผมออกมาถึงปากทางเนี่ยนะตรงนี้เป็นโรงแรม VL หาดใหญ่นี่คือสะพานที่จะข้าม จากเขตเศรษฐกิจเนี่ยนะข้ามไปฝั่งหาดใหญ่ในซึ่งขณะนี้รายงานเนี่ยน้ำยังท่วมมิดหัวอยู่นะครับ สวัสดี เนี่ยกำลังจะไปกำลังจะไป กำลังจะไป แล้วนี่ไปไหนมา
ไปเอาของที่สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟเป็นยังไงตอนนี้สถานีรถไฟ
น้ำลึกแล้วค่ะ
น้ำลึกหรือรถ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ผมออกมาที่ถนนรัชกาลนะฮะกำลังพยายามที่จะหาทางข้ามไปฝั่งหาดใหญ่ใน ซึ่งข่าวแจ้งว่ายังวิกฤตอยู่ณเวลานี้เนี่ยนะ แต่ว่ายิ่งเข้ามาด้านในเนี่ยระดับน้ำก็ยังสูงอยู่นะครับถ้าลึกเข้ามาทางด้านนี้ นี่เป็นแนวตลาดสดนะท่านผู้ชมฮะตลาดสดจะเห็นเนี่ยนะฮะพลาซ่า1 2 3
แล้วรถมีที่จอดรถของเทศบาล
เนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะ ก็ไม่ผิดความคาดหมายที่เรามองจากทางอากาศเมื่อวานนี้ที่มองลงมาทุกทิศทุกทางแต่ไม่ด้วยน้ำแต่ว่าวันนี้ระดับน้ำลดลงเยอะทีเดียวนะฮะเพราะช่วงที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่เมื่อวานนี้2
เดี๋ยวไปเอาอาหารเอา
เมตร 30 ขณะนี้เนี่ยคนยืนได้แล้วเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวจัดการ กำลังไปแล่เดี๋ยวกันเดี๋ยวมาหมดเลย เดี๋ยวจัดการได้
ท่านผู้ชมฮะและเราฝ่าออกมาถึงช่วงนี้เนี่ยนะฮะนี่คือช่วงต้นถนนนิพัฒน์อุทิศ3นะฮะหรือว่าเรียกว่าสาย
ครับใช่ครับ
3นะฮะ ท่านนายกอธิบายเลยฮะ
นี่คือต้นสาย3นะครับแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยขวามือเนี่ยเป็นตลาดกิมหยงแล้วก็เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวจะเดินขวามือเป็นตลาดกิมหยงและถ้าตรงขึ้นไปนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นย่านใจกลางเมืองที่มี สินค้าปลอดภาษี
ครับ
ไม่เสียภาษีเอาเป็นว่าขายเยอะแยะแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นโนโวเทลเป็นลีการ์เด้นเป็นอะไรเป็นย่านใจกลางธุรกิจครับ
อ๋อ
ครับผม
นี่เนี่ยความจริงเนี่ยลดแล้วนะความจริงเนี่ยมิดหัวหมด
มิดหัวครับเราเข้ามาไม่ได้หรอกครับตอนนี้ เดิมเนี่ยชาวบ้านยังอดเพราะว่ายังหุงข้าวไม่ได้นะฮะแล้วเดิมเนี่ยตรงนี้ก็ผมว่า2 เมตรกว่าครับ
คือตอนนี้น้ำลดแล้วกว่าเดิม1
2 เมตรกว่า
เมตรนะครับ
ลดจากเดิม1 เมตร
กว่าแล้วตรงนี้กว่าแล้วตรงนี้กว่าแล้วครับตรงนี้กว่า1 เมตร
ดูรอยก็จะเห็นเลยนะ
ครับครับ
คราบน้ำ
ดูรอยก็รู้เพราะว่ารอยนั้นสูงกว่าคนเยอะนะครับ
อันนี้จะจมไหม
คือคำว่า1 เมตรเนี่ยฮะ1 เมตร2 เมตรนี่เราน่าจะเอาเกณฑ์ผิวถนนค่าเฉลี่ย
ใช่ครับ
มันมีต่ำกว่ามีสูงกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะลึกกว่าครับ เอาข้าวไหมครับ ทานข้าวไหมครับ ทานหรือยังพี่ เดี๋ยวน้ำอ่ะอีกชุดหนึ่งมาตรงนี้ไม่อด
เดี๋ยวไปกลางเมืองอีกที
ครับผมตรงนี้ไม่เป็นไรสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ตรงนี้เรามาแจกรอบนึงแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับ นี่ปกติจะคึกคักมาก
เมื่อกี้ตรงนี้เรามาแจกรอบนึงแล้วครับเมื่อ
เอาอะไรนะ เข้ามาเข้ามามาเอา น้ำเดี๋ยวค่อยเอามาให้ฝากทหารแล้ว
กี้เรามาแจกหนึ่งรอบแล้วครับบริเวณ
ข้าวมาลูก
เดี๋ยวทหาร
นี้
ระวังระวังระวังลูกเดี๋ยวตก
นะทหารมา นี่น้ำผ่าน
เดี๋ยวน้ำจะมาเดี๋ยวน้ำมา
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
ท่านผู้ชมฮะช่วงนี้ยิ่งเข้ามาในช่วงกลาง เขตเศรษฐกิจหาดใหญ่อย่างแท้จริงนะฮะ เราน่าจะเป็นชุดแรกๆที่เข้ามาในจุดนี้ได้นะครับที่จะเห็นว่าระดับน้ำลดลงเกือบ1 เมตรแต่สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะย่านนี้จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของจะเป็นผลไม้จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวกินข้าวข้างบนนี่กี่คนไม่รู้ เดี๋ยวน้ำค่อยเอามาให้เดี๋ยวออกข้าว เชือกนี่ยัง ขอบการนี่ก็ร้านมดแดงนี่ขายอาหารเจ
โอ้โห นี่ร้านมดแดงนะฮะ ขายอาหารเจใช่ไหมฮะ
ข้าวหรือยัง เดี๋ยวออกข้าวมาให้
จะไปข้ามทางรถไฟเพื่อจะข้ามไปฝั่งหาดใหญ่ในซึ่งยังวิกฤตมากอยู่เนี่ยนะ
นี่เป็นประธานชุมชนช่วงเต็มไปเลย ระวังเท้านะครับระวังเหยียบ รองเท้าก่อนรองเท้าก่อน รองเท้าก่อน นี่แหละมาบ้านมันแล้วมาช่วยกันเหยียบไปแล้วมั้ง เหยียบหมดแล้วกระเบื้อง
มันแล้วนี่เดี๋ยวเข้าแล้ว
ถึงไหนถึงไหน ถึงนี่เหรอ
น้ำตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้กินเลย เรียกให้มาให้เอามาก็ไม่เอามาให้เลยทำไมใจดำจังอ่ะ นี่เด็กอ่อนก็ไม่มีน้ำเลย
มันเข้ามา ใจเย็นยังเข้ามาไม่ได้
หนูเลือดหนูเลือดออกทั้งตัว เรียกทหารให้มาช่วยก็ไม่มาช่วยเมื่อวานขี่รถผ่าน
ใจเย็น
นั่งเรือผ่านมาไม่เห็นใจกันเลยทำไมอ่ะ โปรดเห็นใจมั่งแต่พี่น้องชาวไทย เวลา มาเลือกตั้งยกมือไหว้พี่น้องครับพี่น้องครับ
อ้าวใจเย็นก่อนเดี๋ยวน้ำกำลังตามมาเรากินน้ำยัง
ทำแบบนี้ไม่สนใจเลย ยัง หนูไปดูแต่น้ำไม่มีตะโค้งหนู เมื่อวานเกือบตายอยู่
โดนอะไรอ่ะ
ตัวแก้บาด
เรื่อง
เลย
กระเบื้องใช่ไหม
5 นิ้วเลยเมื่อวานนี้
เลือดออกไม่หยุดเลย
น่าสงสารอย่างแรงเลือดออกเมื่อวาน
เรียกเรือมันก็ไ
เรียกเรือแล้วก็ไม่มา
เรียกยังไงเรียกยังไงเรียกยังไง
ม่มา เรียกว่าคนเจ็บด้วย
เรียกบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อย
บอกคนเจ็บ
ทหารมาแล้วว่าโกนทหารบอกว่าเดี๋ยวผมไปเอาเรือมานะครับก็ไม่มาแล้วพอมาถึงก็ไม่มาเลย
มันเข้ามายาก
ไม่เข้าให้มาง่ายมาแล้ว5-6 ลำทหารทั้งนั้นเลยมาแล้ว
เนี่ยที่แหกนี่เลือดออกตั้งแต่เช้าจนเย็นเลือดออก
ไม่ใช่ไม่มา มาแล้วแต่นั่นแหละไม่มาเอาไป
ตรงไหนเป็นไงไปหาหมอยัง
มันหาไม่ได้มันยังน้ำไปไม่ได้
ฮอไม่ยอมรับเลยค่ะ
มันยังลงมาลำบากเมื่อวานนี้มัน
ไม่ลำบากไม่ลำบากเมื่อวานมา5
ใจเย็นก่อน
คันไม่ลำบากทหารมาแบบเรียบร้อยเลยแต่ตกกลางดึกมาขอช่วยให้เราไปช่วยว่าเรือติดเราเลยไม่ไปช่วย
มาตรงไหนมาตรงไหน
นี่เลือดออกตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย
งั้นเกือบตาย
เมื่อคืนใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้มาถึงนี่
ตอนนี้มาถึงนี่แล้ว
บ้านอยู่ตรงไหน
บ้านอยู่รัตนวชิต12แล้วก็ข้างสถานีตำรวจอีกที่หนึ่ง
ข้าสถานีตำรวจกับรัฐ
ครับ
12นะ
นี่จะไปที่สถานีตำรวจข้างสถานี
ปลอดภัยหรือเปล่าพอก่อนนะ
ปลอดภัยครับ
ยังไม่รู้เลย ปลอดภัยก่อนนะ
ตัวผมก็ปลอดภัยแล้ว
เอาเดี๋ยวทางโน้นเดี๋ยวจะออกมาบอก
แต่เนี่ยเจอพ่อแม่ญาติแล้ว
ท่านผู้ชมฮะอันนี้ข้ามทางรถไฟลงมาแล้วนะครับเราข้ามฝั่งมาอยู่เขตหาดใหญ่ในนะเมื่อสักครู่เจอน้องที่เมื่อคืนนี้เจอ
ไป
แล้วก็รับเข้ามาแถวนี้แล้วเขาก็เดินมาถึงบ้านพ่อแม่ปลอดภัยแล้วนะฮะ
ขึ้นใน
ญาติปลอดภัยแล้วอยากให้ฝากเข้าไปดูบ้านที่นี่จะยังจะเป็นจุดที่วิกฤตยาวที่สุดของหาดใหญ่ครับฝั่งโน้นดูน่าจะคลี่คลายลงอย่างรวดเร็วท่านผู้ชมจะเห็นเนี่ยระดับน้ำจะสูงกว่าฝั่งโน้นเยอะนะฮะ
แก้วขึ้นโรงแรมด้วยนะตอนเดียว
ผู้ชมฮะเรามาถึงชุมชนโชคสมานนะครับเมื่อวานนี้ ชุมชนโชคสมาน14ที่บอกว่ามีผู้หญิงท้อง พยายามจะติดต่ออยู่นะฮะเดี๋ยวดูนะซอยโชคสมาน14ครับ
รถที่โรงแรมทัวร์ครับ ไป standby ครับโดยเรือครับ
โชคสมาน14จะอยู่ฝั่งไหนฮะ
ไม่ใช่เบา
มีเชือกมีเชือกมีเชือก เบาๆมีเชือกมีเชือก
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเลยครับ
ต้องยกนะมีเชือก
เดี๋ยวก็มาช่วยนะ เดี๋ยวก็มาช่วยเดี๋ยวบอกคนได้ช่วยกัน พาไปแรกราคา เดี๋ยวก็ ชาวบ้าน ต้องเชือกเอาไว้เพราะว่าไว้ เชื่อมกัน ไว้
ท่านผู้ชมฮะนี่อยู่ตรงซอยถนนโชคสมาน5ซอย5ถึงป้ายนี่เลยเหรอฮะน้ำ เกือบถึงชั้น2
เดี๋ยวมาเดี๋ยวข้าวมาน้ำมา
โอ้มันคมทางรถไฟเลยครับ
ใจเย็นๆฮะ เดี๋ยวมา นิดนึงเว้ย
โอ้โห โอ้โห
น่า
ผมอยู่ในชุมชนโชคสมานนะฮะ
เร็ว
ท่านผู้ชมตอนนี้ บ่ายโมง 20 นาทีเมฆฝนตั้งเขาดำครึ้มเลยนะฮะ
ระวังนะระวังตี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงเรือยางปัญหา
เดี๋ยวรีบ มันชอออกไปไม่ได้เดี๋ยวจะรีบกลับเข้ามานะ เดี๋ยวกินอะไรยังฮะ
เดี๋ยวมาหน่องโตได้ไหมหนามนั้นโตได้ไหมโตได้ไป เดี๋ยวมา ไม่เบื่อเดี๋ยวก็มานั่นหรอกก็มาช่วยหรอกเดี๋ยวมา ผมตำรองมาก่อนเดี๋ยวมา
ลึกเข้ามาด้านเกือบจะในสุดแล้วเนี่ยนะของชุมชนโชคสมาน
เดี๋
นะ
ยวพ่อมา
ดูระดับน้ำนะท่านผู้ชมฮะนี่เกือบ2 เมตรจากที่เป็นอยู่ปัจจุบันจะเห็นแนวน้ำนะฮะ นี่ลดลงแล้วนะครับ ลดลงเกือบ2 เมตรฮะ
ไปหลังนั่นกับท่านนายก
นี่คือเขตชุมชนด้านในสุดของหาดใหญ่ในนะครับ เนี่ยถ้ามองเข้าไปด้านโน้นเนี่ยนะถัดไปด้านโน้นจะเป็นคลองใช่ไหม ติดอะไรป่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่ลึกที่สุดของหาดใหญ่ แล้วก็ จะเดือดร้อนที่สุดและเข้ามาช่วยเหลือยากที่สุดครับ เพราะว่าจะถูกคั่นด้วยรางรถไฟ แต่ว่ารางรถไฟเนี่ยเราก็สามารถใช้ประโยชน์ในการคมนาคมขนส่งได้นะครับ เป็นจุดเปลี่ยนสิ่งของหรือว่าเรือได้ แต่ปัญหาก็คือว่าในช่วงเวลาเมื่อวานนี้ มันช่วงนี้จะน้ำสูงมากแล้วก็เชี่ยวมาก จะเข้าไม่ได้เลยเรือยางอย่างเงี้ยอ่อนไหวมากต่อการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นในขณะนี้พอน้ำลดในระดับนี้เนี่ยการช่วยเหลือก็จะทำง่ายขึ้น
แต่ว่าตอนนี้เราเข้ามาถึงจุดที่ลึกที่สุดแล้วของหาดใหญ่
ลึกที่
น้ำลึกที่สุด
หาดใหญ่ครับเพราะตรงนี้จะท่วมประมาณ3 เมตร
ตรงนั้นเข้าไปนั่นคืออะไรฮะ
ที่นี่คือถนนโชคสมาน5โชคสมาน4ซอย6นะครับโชคสมาน4มันจะแบ่งเป็นซอยโชคสมาน5ซอย4ซอย5เนี่ยโชคสมาน4นะครับแล้วจะมีโชคสมาน3ก็สับสนหน่อยตรงนี้ แต่ว่าย่านนี้ หลักๆก็คือย่านโชคสมาน ซึ่งแล้วก็เป็นช่วงต่ำสุดที่เขาเรียกว่าสถานี2ด้วย นี่คือเขต4พื้นที่ใจกลางเขต 4 ครับ
เขต4 นะอ๋อที่เขาเรียกว่าหนักที่สุดนะเอาละครับ
ครับ ครับ ครับไปประสานรถนะดูที่ไปช่วยเขาไปประสานรถว่าพี่ให้ประสานรถจะไปหลับฟังโรงแรมโรงแรมทัวร์
ถูกต้องครับให้เหลือเพียงรับนะรับชุมชนหนึ่งที่โรงแรมทัวร์อย่างเดียวครับ
นะไปแจมไปแล้วบ้างแจมไปแล้วไป นี่ข้อจำกัดของเรือหางยาว
ท่านผู้ชมฮะผมเข้ามาลึกที่สุดของหาดใหญ่ในซึ่งเป็นจุดที่ท่วมหนักที่สุดแล้วเนี่ยนะน้ำคลี่คลายแต่ว่าในจุดนี้ยังวิกฤตที่สุดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะปัญหาของผมก็คือการโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารออกไปแทบจะไม่ได้หรือว่าไม่ได้เลยเนี่ยนะ ก็จะรีบออกไปแล้วก็จะระดมข้าวของมาในจุดที่มีปัญหาที่สุดผ่านทางครอบครัวข่าวสามของเราเนี่ยนะฮะวันนี้หมดเวลาของเจาะข่าวเด่นนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ปิดท้าย